จั๊กจี้อะ จั๊กจี้ จั๊กจี้ จั๊กจี้
ไม่ให้ ฟันเขียน ฟันเขียน ฟันคอ ขี้ดื้อ ฟันเขียน
ไป
ฟันคอ
ชอบไหมกว่า ชอบเปล่า ชอบไหมกว่า
บอสแกล้งน้อง พอใจ นี่ไงพี่หมี ไปเจออะไร ฮะ ดิ้ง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 เอาไว้ข้างนอกอะไรลูก เอาน้องมาเล่นข้างนอก
ใส่มะกอก มะกอกมาสองลูกค่ะ